ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ก็กลับกันมาแล้วนะครับกับการตามหาของฟรี UGC วันนี้ของที่เราจะมาตามหากันวันนี้นั่นก็คือเจ้า Blood Moon นั่นเองนะครับผมส่วนของที่แจกอันนี้เขาแจกทั้งหมด 2,000 ชิ้นนะครับแล้วตอนนี้ก็ออกไปเพียงแค่ 1 ชิ้นเท่านั้นเองนะครับผมส่วน map ที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือ map วีรบุรุษ Simulator นะครับผมนี่นะชื่อภาษาไทยเดี๋ยวผมจะแปะรูปกับลิงก์ไว้ให้ข้างใต้นะครับผมส่วนใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมหน้าตาเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมตัดเข้าไปในเกมครับ หลังจากที่เพื่อนๆเข้ามาในเกมแล้วนะครับผมหน้าตาเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับให้เพื่อนๆมองทางด้านขวามือนะครับเขาจะเขียนว่า Free UGC อยู่ก็ให้เพื่อนๆกดเข้าไปได้เลยนะครับผม โดยภารกิจเนี่ยเขาจะให้เราทำอยู่ทั้งหมด4 quest นะครับ quest แรกเนี่ยเขาให้เล่นเกมนี้เป็นเวลา 240 นาทีนะครับ quest ที่ 2 เขาให้เราเอาชนะบอส dungeon ไหนก็ได้นะครับ120 ตัว ส่วน quest ที่ 3 เนี่ยเขาให้เราเปิดหีบทั้งหมด 6,000 ใบนะครับส่วน quest สุดท้ายเนี่ยรับของฟรีรายวันอ่ะ อันนี้เพื่อนๆต้อง on ในเกมนะครับผมแล้ววันหนึ่งเนี่ยก็ทำได้แค่ 12 ครั้งเท่านั้นนะครับแต่ผมจะอธิบาย quest สุดท้ายก่อนนะ quest สุดท้ายให้เพื่อนๆมองทางด้านซ้ายมือนะครับที่มันจะเป็นรูปกล่องนะครับให้เพื่อนๆกดเข้าไปนะครับบนซ้ายนะครับผม Quest มันก็จะมีประมาณนี้ครับ มันให้เรา on เวลาอยู่ในเกมนะครับผม เพื่อนๆก็มา on เวลาให้ครบกันด้วยนะครับ วันหนึ่งเนี่ยมันรับได้แค่ 12 ครั้งนะครับ ซึ่ง quest นี้เพื่อนๆต้องทำด้วยกันทั้งหมด 2 วันนะครับผม โดย on เวลาก็ตามเวลาที่เขากำหนดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น 15 นาที 30 นาที แล้วก็ 1 ชั่วโมงอย่างเงี้ยครับ ส่วน quest เปิดหีบนะครับ ให้เพื่อนๆมากดตรงหีบตรงนี้ได้เลยนะครับ ข้างล่างนะครับเขาจะมีหีบแล้วก็เลขจำนวนหีบของเราอยู่นะครับ โดยหีบเนี่ยถ้าเราเปิดมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ คนไหนที่ไม่สะดวกเล่นก็ให้เพื่อนๆกดที่การตั้งค่าด้านล่างได้เลยนะครับผมมันจะเป็นรูปเฟืองอยู่ครับ แล้วก็กดความหายากแล้วแต่เพื่อนๆพอใจเลยนะครับว่าเพื่อนๆจะเอาระดับไหน อย่างผมถ้าผมมีเวลาหน่อยผมก็จะตั้งสีทองนะครับ ถ้าไม่มีเวลาเลยเหมือนจะตั้งสีแดงไปนะครับ เพราะนานๆมันจะออกทีนึงนะครับผมก็ให้เพื่อนๆกดเริ่มไปได้เลยนะครับ แค่นี้เองนะครับสำหรับการเปิดกล่องแล้วก็ไปเปิดดูนะครับ เห็นไหมครับเลขจำนวนมันขึ้นเรื่อยๆนะครับผมส่วนวิธีการลงบอลนะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาตรงประตูสีฟ้าตรงนี้นะครับผม เข้าประตูสีฟ้านี้มาเลยนะครับ เพื่อนๆจะเลือกเป็นบอสดันไหนก็ได้ครับ อย่างผมตอนนี้ไปดันที่ 11 แล้วนะครับ ผมจะทำให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะ ผมจะลงแค่ดัน1นะครับ เพื่อนๆก็กด auto ไปได้เลยนะครับผม โดย 1 ดันเนี่ยมันจะมีทั้งหมดด้วยกันอยู่ 10 ด่านนะครับ เพื่อนๆก็ต้องเคลียร์ให้หมดนะครับ ถึงจะเจอบอสตัวสุดท้ายครับ เพื่อนๆเห็นไหมมันจะเป็น 3 5 9 แล้วก็เป็นบอสตัวที่ 10 นะครับเพื่อนๆจะลงบอสแค่ dungeon 1ก็ได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะปล่อยไหลไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับ มันไม่ได้จำกัดนะครับว่าต้องไปฆ่าบอสดันไหน หลังจากที่เพื่อนๆออกมาเนี่ยให้เพื่อนๆกดดูภารกิจได้เลยครับ เห็นไหมครับบอสขึ้นมาอีก1ตัวแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมผ่านด่านบอส dungeon 1มาก็มันก็ขึ้นเหมือนกันนะครับผม ก็เป็นภารกิจง่ายๆสำหรับสายฟรีนะครับ ใครที่อยากได้ก็อย่าลืมรีบเข้ามาทำด้วยกันนะครับผม เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการหาของฟรี UGC ชิ้นนี้นะครับผม ซึ่งใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็เร็วๆนี้ผมจะมีกิจกรรมนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ